สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาดู แล้วก็มาถามเรื่องของความเชื่อกันนะครับว่าการลอดใต้ระหว่างขานั้น มันเป็นอย่างไร เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ห้างเอ่อ Max Value นะครับ เพื่อที่จะมาหากลุ่มตัวอย่างที่เราจะทำการถามเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อการลอดใต้ระหว่างขาเอง ฉะนั้นเนี่ยเรามาหากลุ่มสำรวจได้เลยนะครับ ขอโทษนะคะ เอ่อเอ่อพอดีเอ่อผมมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนั่นคือตากล้องของผมนะครับเอ่อพอดีเราจะทำถามเรื่องเกี่ยวกับเอ่อความเชื่อครับคือว่าคุณพี่เนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับการลอดใต้ระหว่างขาหรือเปล่า จะขอสัมภาษณ์ประมาณสักสองถึงสามนาที ไม่ทราบว่าคุณพี่จะสะดวกไหมครับ เออพอดีเนี่ยอยากจะถามเรื่องของความเชื่อการลอดใต้ระหว่างขาเนี่ยคือพี่มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างหรือมีประสบการณ์ตรงมาก่อนหรือเปล่า
ประมาณว่ารอดแล้วเห็นผีอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ก็เชื่อนะคะเพราะว่าก็เคยได้ยินมาบ้างเรื่องแบบนี้ก็เคยมีแบบคนรู้จักเล่าให้ฟังว่า
อ๋อ อืม
เคยไปลองลอดใต้หว่างขาดูที่งานศพอะค่ะของญาติของอาจารย์แล้วคราวนี้ก็บังเอิญ
อ๋อ อ๋อ
เห็นนะคะเห็นอาจารย์เล่าให้ฟังว่าก็เห็นนะคะว่าเป็นรูปร่างผู้ชายใหญ่ๆ
จริงเหรอฮะ
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าเป็น
มีมีขนไหมคะ
เจ้าของคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะอันนี้ก็มุกค่ะมุก
ค่ะก็นั่นแหละค่ะอาจารย์ก็บอกว่ามันเห็นจริงๆแต่ก็ไม่เคยลองนะคะ
อืม
ก็ไม่คิดว่าจะลองด้วยเพราะว่ากลัวเห็น
เหรอแล้วเคยมีประสบการณ์ตรงการเห็นผีอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
ก็มีบ้างนะคะแบบเรื่องการโดนผีอำอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
อื ม แล้วทุกครั้งที่เจอผีเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแบบกลัวไหมหรืออะไร
แรกๆก็กลัวนะคะสวดมนต์
อ๋อสวดมนต์ตลอดเลยอ๋อแต่แต่ยังไงก็ตามเนี่ยคือถ้าเกิดว่าการลอดใต้ระหว่างขาเนี่ยถ้าเกิดจะให้คุณพี่ทำเนี่ยคุณพี่จะกล้าทำไหม
ไม่ทำดีกว่านะคะ
อ๋อเพราะว่าเหตุผลยังไงครับทำไมถึงไม่กล้าทำ
ก็แบบจากหลายๆคนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เคยบอกว่าเจออย่างนี้ก็แบบไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ดีกว่า
อ๋อโอเคงั้น
แต่ก็เชื่อไม่ได้ลบหลู่อะไร
อ๋อยังไงก็ทางเราก็ขอขอบคุณมากนะคะที่เอ่อที่ให้ความร่วมมือกับการเอ่อสัมภาษณ์เล็กน้อยเพื่อเป็นวิทยาทานกับเอ่อเพื่อนมหาวิทยาลัยหลายๆคนนะครับงั้นขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ได้ ได้
เห็นไหมครับว่าการลอดใต้ระหว่างขานั้นเนี่ยมีความเห็นของบุคคลของคนอื่นเนี่ยซึ่งมันมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันนะครับ อย่างไรก็ตามขอให้อาจารย์เอ่ออาจารย์น่านนะครับ มีความสุขในการรับชมในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ